ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะมาสอนแต่งหน้าใสๆไปคาเฟ่ภายใน ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นนะคะทุกคน ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการแต่งหน้ากันเลยนะคะ ว่าจะแต่งออกมาเป็นยังไงนะคะ ที่สำคัญคือแต่งตามได้ง่ายมาก น้องๆมือใหม่ก็ ไปแต่งตามได้เลยนะจ๊ะ เริ่มต้นขั้นตอนแรกนะคะ ด้วยการลง SKINCARE ก่อนค่ะ SKINCARE ที่ส้มใช้ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเจลส้มจากเกาหลีของ Nami นะคะ ตัวนี้ส้มใช้หมดไปหลายซองนะคะ คือมันดีมากจริงๆนะคะ แถมราคาไม่แพงด้วยก็หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ เจลส้มเข้มข้นไม่ใช่แค่ส้มธรรมดานะคะ แต่เป็นส้มมาจากเกาะเซจูประเทศเกาหลีนะคะ ส้มผลนี้ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุต่างๆนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวอย่างเร่งด่วน เน้นลดเลือนจุดด่างดำและรอยสิวให้ดูจางลง ผิวดูกระจ่างใส ลดรอยหมองคล้ำใต้ตาและริ้วรอยดูจางลง ผิวนุ่มฉ่ำน้ำ มีกลูต้าและวิตามิน บี สาม เข้มข้น ช่วยให้ผิวเปล่งประกาย เนียนเรียบอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ซองเดียวใช้ได้ถึง เก้า ชนิดนะคะทุกคน ที่สำคัญก็คือ ปราศจากแอลกอฮอล์ พาราเบน และซิลิโคน ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เนื้อเจลก็จะเป็นสีส้มใสๆนะคะ ก็กลิ่นหอมแบบน้ำส้มน้ำส้มชัดเจนด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันนะคะ รองพื้นที่ส้มใช้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ในคลิปนี้ส้มใช้เป็น ซี ซี Cushion ซองขาวจาก Nami นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทก็หาซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขานะคะ ตัวนี้เป็น ซี ซี Cushion เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ เน้นผิว bright ดูกระจ่างใสมีออร่านะคะ ที่สำคัญก็ควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อ สาวผิวมันก็สามารถใช้ได้นะคะ และช่วยเบลอรูขุมขนกว้าง จุดด่างดำ รอยสิวให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็มีวิตามินซี กลูตา และป้องกันแสงแดด ให้ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำวาวสไตล์เกาหลีนะคะ ซองนี้เหมาะกับคนที่มีสภาพผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง หรือผิวที่ ต้องไม่ต้องการปกปิดอะไรมาก เผยผิวใส glow ฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีด้วยจ้า เนื้อครีมก็จะออกมาเหลวๆประมาณนี้นะคะ แต่จะมีความหนืดนิดนึงจ้า ไปเขียนคิ้วเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทาตาด้วยอายแชโดว์กันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ส้มจะใช้เป็นลิปนะคะ ก็ เป็นของตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้เป็นลิป matte นุ่มลื่นนะคะ ที่ทาได้ทั้งตาแก้มและปากจาก Nami So Chic นะคะ สีที่ส้มได้มาก็คือสี เอ็น สาม Caramel Pink ค่ะ ลิป matte ทรี in วัน ที่สามารถทาได้ทั้งตา แก้มและปากในซองเดียวกันนะคะ เนื้อนุ่มลื่น บางเบาสบายปาก เม็ดสีแน่นชัด ปากนิดเดียวก็กลบสีปากได้เนียนมิด เกลี่ยง่ายไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นคราบ แล้วก็มีสารบำรุงมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นจาก shea butter และวิตามินอี บำรุงริมฝีปากให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งตึง สาวปากแห้งก็สามารถทาได้สบายเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือสูตรกันน้ำกันเหงื่อ ติดทนนานไม่แห้งระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแปรงหัวตัดที่ ทาง่ายแล้วก็ ไม่ไม่เลอะขอบปากด้วยนะคะทุกคน สีก็จะออกโทนชมพูส้มๆหน่อยนะคะ จะบอกว่าคือสีสวยมากแล้วก็ทาได้บ่อยและได้ทุกโอกาสนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเขียน EYELINER กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้จะเป็น EYELINER จากนามินะคะ จะหาซื้อยากหน่อยในเซเว่นนะคะ แต่ถ้าที่โลตัสหรือ อีฟแอนด์บอยนะคะ ก็จะมีน้องคนนี้นะคะ ราคาก็ปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ แต่ช่วงนี้ก็จะมีราคาพิเศษตาม ตามที่ต่างๆนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ค่ะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็น EYELINER เนื้อ matte สูตรกันน้ำกันเหงื่อติดทนไม่เป็นคราบ เขียนง่ายนุ่มลื่นไม่สะดุดแม้มือมือใหม่หัดเขียน แท่งเดียวก็สามารถเขียนได้หลากสไตล์ ด้ามจับง่ายนะคะ ก็ หัวแปรงคือแบบเล็กมากแล้วก็เขียนง่ายด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทา blush on กันนะคะ ของส้มใช้ลิปตัวนี้ตัวเดิมทาแก้มนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็มาทาปากกันนะคะ ก็ใช้ลิปตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ finish look นี้นะคะ ก็ส้มไปหวีผมทำผมมาเรียบร้อยพร้อมที่จะไปคาเฟ่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกว่านี้ก็กดแชร์ไปเลยนะคะ แต่ถ้าอยากติดตามคลิปอื่นๆ แล้วก็คลิปใหม่ของส้มนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอนนะคะ